สวัสดีครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้สาวอีสานจะ อย่างก็ทำ น้ำพริกกะปิ แต่บ่าวเหนือจะเป็นคนทำน้ำพริกกะปิ แต่สาวอีสานจะทอดใช่ไหมนี่ปลานี่ก็
ปลาซาบะ
ปลาซาบะครับนี่หน้าที่สาวอีสาน ต้องช่วยกันทำครับแต่บ่าวเหนืออาบน้ำร้อยแล้วอันนี้สาวอีสานทอดไข่
เจียวไข่ใส่ใบกะเพรา
เจียวไข่ใส่ใบตะเภา
กะ
กะเพรา
อ่ะ
<laughs> มันหนอกเลย
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะว่ากะเพราคืออย่าง
ครับกะหล่ำสดเลยบอก
กำลังเดินทางมาจากเชียงรายได้
โอ้นี่ของแม่เนี่ยนะครับเนี่ยเอาจิ้มก่อน อะไรวะของเกาหลี
โอ้โห คักคนแล้ว
อะไรวะของเกาหลีครับ
แม่ยิ้มไปเปื่อยพุ่นเหรอ
หน่อต้ม ครับเป็นอย่างก็นี่
เนี่ย
ผักคนนี้ดอกผักกาดลวก แต่พี่หน้าที่บ่าวเหนือครับ วันนี้บ่าวเหนือจะ ทำน้ำพริกกะปิ ให้สาวอีสานได้กินวันนี้ แต่จะปั่น
แซ่บบ่บุ
เพราะบ่าวเหนือขี้คร้านโขลก โอ้ยเนี่ย
แกมีเครื่องปั่นนี่ดัดจริตเด้ว่า
โอ้ย งับใส่พริกลงไป ให้สาวอีสานเนาะ
อ๋อ ไอ้มีซ่อนแล้วติ
นี่เด้ เอาใส่สารจับกล้องบ่าวเหนือไง ต้องมีส่วนร่วม
ไปอยู่ทางพุ่นบ่ ไอ้เห็นหุงบ่เนี่ย
อยู่ตรงพุ้นไป ข้ามมา วางไฟไหม้ป่าเลยเหรอ
<laughs> บาดำปิดปี
นี่น้ำกะปิครับนี่ หน้าแดงบ่
กะปิละลายน้ำ
หน้าแดงอองตองเลยบ่
ถ้าใส่เครื่องปั่นแนะนำให้เอากะปิละลายน้ำก่อนเนาะ
มันจะมากระปันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นหมดได้บอกเหรอ
ใส่หมดเลยเพราะว่าพริกเขาหลายเขาจะกินบ่ได้ร้อนเผ็ด
ใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อน ให้พริกมันเละๆก่อน มันบ่ล่ะ ให้พริกมันเละๆก่อน นี่สูตรบ่าวเหนือนะ เอาอีหลีตัว ให้พริกมันเละเดี๋ยวก็เอาน้ำมาปั่นอีก เพราะว่าพี่เพิ่นดูคลิปบ่าวเหนือเพิ่นแนะนำนะ ใส่น้ำไปหน่อยนึงนะ เอี่ย <laughs> แล้วก็น้ำตาลครับ นี่
นี่เดี๋ยวก็พอน้ำตาลไอ้
ติ
โอ้ย จะใส่หลายๆ
มันจะหวานบ่ มันแซ่บบ่ เอาส่ำนี้เนาะ
จะใส่ไปก่อน
เอาใส่ไปก่อน เอาดีก่อนชิมเนาะ แล้วก็ยายนัวนะครับ ยายนัวนี่ของหมักตัวนี่ มันขาดบ่ได้ นี่ โอ้ นี่คือหน้าที่บ่าวเหนือครับ ต้องช่วยกันทำครับ โอ้ฝาอยู่ใส่ เดี๋ยวก่อน
ว้าย
เอาฝาก่อน ไฟไหม
แล้วก็ปิดทางอีกได้ป่ะนี่
แบบนี้ละ บ่ได้เมาเลยล่ะ โอ้
นี่พอแล้ว
เดี๋ยวก่อนเอาออกก่อนครับ มันบออันนี้มันเข้ายาก นะครับ สู้ๆ
พอแล้ว ให้ชิมดูก่อน
เอา สาวอีสานชอบแบบใด
แบบไม่หวานมากเอาแบบที่ไอ้มากอ่ะ
แบบน่ะ มาเงินมากไปดูป่าไป คุณ
ไอ้ชิมเบิ่งก่อน เดี๋ยวซ่อนนั้นไหม
บีบน้ำหนาวครับนี่น้ำหนาว ลงไป โอ้จะได้เพิ่มหนาวสาวอีสานเนาะ จะได้เพิ่มหนาว
กินบ่
ใส่เพิ่มหนาวว่ามันไปได้บ่
มันจะไว้ในจานก็มันสิขม
ติ
ใส่เปลือกมะนาวไปเลยนะ
น่ากะปิใส่หมดเลยเนาะ เสียดายเนาะ
ใส่หมดเลย
ล่างฝา
เพราะว่าเขากินมื้ออื่นน้ำ
กินพวกนี้พร้อมเนาะ โอ้ มีเครื่องปั่นก็ดีดี เนาะ โอ้เละเลย คือเละเทะ
ก็ไอ้ปันโดนโพด เอาไอ้ซิมด้วยติ
คือ มาดูปรุงในนี่เลยตัว
เอาคือบ่ ตอนนั้นก็บ่ปั้นน้ำพริกนะไปน้ำกันน้ำกะปินะ ที่ปั้นในนี่ไหม
บัวล่างอันนี้ละเนี่ย
อันนั้นก็ปั้นเอา
บัวแบบปั้นแล้ว คนที่ตัวสาวอีสาน แล้วมาเหนื่อยทำให้กินแล้วนะ เนี่ย เจ้าสันเอาน้ำลายบ่ดิสมมติเลยเนาะ ฮะ
ใส่หมดเลยกะปิได้ละลายแล้ว
เนาะ มันคืออย่างวะน้ำจิ้มข้าวมันไก่แท้
ไปสั้นแล้วปันแหลกโพด
เนาะ ดูน่ะน้ำพริกกะปิสูตรบ่าวเหนือครับ <laughs> สารชิมมันเนาะ
ไอ้สิมึงเลย
ฮะ โอ้อร่อย เอาน้ำหนาวสักนิดนึงก่อน เราเปลี่ยนบ้านเขาอย่างเหรอ
ฮะ
เปลี่ยนบ้านเขาไปใส่อย่างเหรอ
ไอ้มาแข้ง
ใส่บะแข้ง
นี่บ่มี
นี่บ่มี เอาชิมมึงดู ผ่านบ่ โอ้บันจนเละเลยโอ้นี่ก็อร่อยเนาะสาวอีสานเนาะ เพราะว่าทุกครั้งเบ้าเหนือโคกโอ้ปวดแขนปวดแขน เอาสาวอีสานมาชิมมึงดู เบ้าเหนือเฮ็ดผ่านบ่ เอา พี่ ทำผ่านติมา น้ำตาล พอละ
พอแล้ว
น้ำมะนาว
ไอ้มักน้ำปลานี่
โอ้บ่าวเหนือลืมใส่น้ำปลา
ไม่ต้องใช้หลายกะปิไม่เค็มแล้ว ก็
พอ แค่นี้เนาะ
วันนี้แหละ
นะครับนี่คือทอดปลา ปลาทูซุปแล้ว เมื่อกี้ก็แตกใส่หน้าบ่าวเหนือบุดอก ยี่สายสารไส้มากที่
ผู้ให้อยู่หนักๆก็สิ
เกือบจะบอกกินข้าวแล้วเมื่อกี้เครียด
โอ้ยใส่พริกไปทูซื้อกับเครียดสิ บ่ได้กินแล้วเขา
ปลาซาบะ ถ้าอยู่ประเทศไทยนี่มาเป็นว่าอันเนี้ยเนาะ
ไม่ได้กินอ่ะ
บ่ได้กินเลยเนาะ
จะได้เงินเพลง
ถ้าบ่าวเหนือไม่ได้มาเกาหลีใครจะบ่ได้กินครับผม
แต่อยู่นี่ถือกว่าปลาทูไทย
แต่อยู่นี่ถูกกว่าปลาทูไทยอีก มาเมนูต่อไป
เดี๋ยวไข่ใส่ใบกะเพรา
เพิ่นใส่ผักชะอมกัน
เพิ่นใส่ใบชะอมเอา แต่เราไม่มีเรากินใบกะเพรา ก็เสียไปอีกอย่างหนึ่งได้ล่ะ
มื้อนี้น่าจะแซ่บนะ
ไม่หยัง
น้ำพริกกะปิ ถ้าขาดน้ำพริกกะปิไปนี่หมดเลย
คุยเลยได้
โอ้ยเนาะ ใส่เครื่องปั่นพร้อมมือนี่เนาะ
โอ้ย
ไข่ซีนวยเนาะ
ไข่สี่ลูกสี่ฟอง
เพราะว่าถึงตรงนี้ตอน เที่ยง
ไข่เจียวไป
ก็ตั้งไฟเลยดิ
ตั้งเราดิเปิดแก๊สเราดิ
ใส่น้ำมันบ่
แล้วให้มันกระทะฮ้อนๆแท้ๆก่อน
ใจคนห้อนกว่ากระทะอีกเลยนี่
สิบ่อ้วนจังได๋พอเบิ่งน้ำมันเข้าเดียวก็เบิดอีกแล้ว เนาะ นี่จะเมนูอ้วนๆใบกะเพรา
เสียดาย
เดี๋ยวก่อนไหม จริงๆว่าตั้งแต่มาอยู่เกาหลีเนี่ยเชื้อโรคหยุดงาน
กะหล่ำแม่บ่าวเหนือส่งไหมโอ้อร่อยอร่อย
อันนี้จะเอาเปลือกที่มันเน่าออกแล้วนะได้
ยัง
เท่านั้นละได้เท่านั้นนะหัวเท่านั้นละ
เนี่ย
เออ
โอ้เนี่ยแหละครับกะหล่ำมาจากเมืองไทย กินยังไงก็อร่อยของแม่ในเป็นว่าเราสาวสารเนาะ
อืม
ฝีมือแม่กินมาตั้งแต่เล็กจนน้อยครับ อย่างนี้โอ้ฝางเขาที่เขาดาวปะ
อืมให้กินข้าวแล้วปากยาก บางคนก็จะว่าโอ้คือเฮ็ดหลายที่เขาเฮ็ดสองคาบเนาะ
อืม
ถ้า
สองคาบ
ลังเทียกินบ่เหมือนกับสามคาบ
สาม
ทั้งสองทั้งสาม อ๋อ
นี่นะครับการใช้ชีวิตอยู่ของคนไกลบ้านนะสาวอีสานเนาะ ก็บ่แม่นว่ามีแต่บ่าวเหนือก็สาวอีสานอยู่ไกลบ้าน
เหมือนกันทุกคน
พี่ๆไปอยู่ไกล
อืม
อยู่เลมันสิงคโปร์ออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาอังกฤษก็มีทุกผู้ทุกคนเนาะ
อืม
ที่เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือ
ก็เป็นกำลังใจให้กันคนอยู่ไกลบ้านคือกัน
ก็กินกันแบบนี้แหละครับเทเป็นบ้านเฮา ต้องใส่ผักชะอมเฮาก็มีอย่างกระดัดแปลงเนาะ
อืม
เดี๋ยวพอเปียกน้ำเป็นบอก
อืม เอาเสียงนะ
ก็ถ้าเรียกง่ายก็เหมือนผัดกะเพราไข่นี่เนาะ
อืมกะเพราไข่
อ๋อ
อันนี้กะเพราไข่เจียว กะเพราไข่เจียว
ใส่จานนี่บอก
อืมจานนี้ เอาผ้ามาเช็ดนี่เปื้อนๆบัวผ้าพวกเนี่ยผ้าเช็ดเนี่ยอันนี้เป็นผ้าเช็ดมือแล้ว
อ้าว
เปลี่ยนแล้วนะแม่โอ้ย
โอ้สาวสารใส่ดีเลยดิ
โอ้ย ไปชูไอ้ผมทอดหัวเป็นคนละทางขอไอ้ทอดปลาทู
มันพริกยากมันแตก
ใครเป็นเพนบ้าเนาะบัดนี้
เอาแบบคั่วเลยสาวอีสาน
โอ้ยอย่าว่าโถ
ฮะ
หัวใครอ่ะ
อืม
ถ้าเมนูทอดแล้วเปื้อนเปื้อนแก๊สอะเนาะ
มันกระเด็นเนาะ ไข่นิโก้บ่เหรอ
คิดว่าอยู่ ระดับไหนก็เป็นดอกไข่นิโค
ด้วย
ไข่ขาดครึ่ง
มันแค่ขาดอย่างเดียวใบกะเพรา เพราะว่าที่พี่ก็ พี่หน่อยเนาะ ไปอยู่เนี่ยก็เดนมาร์ก
พี่หน่อยอยู่เดนมาร์กก็ยังว่าใบกะเพรานำเข้าบ่ได้พุ้นนี่
ครับ แต่อันนี้บ่าวเหนือเปิ้นปลูกอยู่ในเกาหลีด้วยนะครับนี่นะ เปิ้นปลูกในซุ้มเกาหลี
อยู่ในเกาหลีมีทุกอย่าง
ร้านไทยเปิ้นปลูก
มีฮอด นะครับ ผักขาพอปลูกอยู่นี่
ผักชะอม ขายฮอดผักชะอมครับ มีฮอดผักชะอมขายในซุ้มเลยนะ เปิ้นถ่ายรูปผมเห็นนะ เนาะ ก็เลยกล้าพูดนะครับ แต่พี่หน่อยที่เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือเปิ้นว่า ที่พี่อยู่นี่
เดนมาร์กนี่บ่มี เดนมาร์ก เพิ่นบ่ให้นำเข้าแล้วว่าซั่น
โอ้
เดี๋ยวสองคนนี้กินเผื่อได้จ้า
ครับ เดี๋ยวสาวอีสานกับบ่าวเหนือจะกินเผื่อด้วยครับ
พี่หน่อย พี่ทุกคนเลย
เนาะ พี่ๆทุกคนเลย
ที่บ่ค่อยได้กินกับข้าวแซ่บๆ เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ละอร่อย <laughs> ของอร่อยอ่ะ
อะหยัง
เนี่ย <laughs> นี่แหละครับ เมนูง่ายๆ บ้านๆ ก็วิธีการทำเนาะ อาจจะรวบรัดไปหน่อยนึงนะสาวอีสานเนาะ
บ่าวเหนือเฮ็ดน้ำพริกกะปิเร็วโพด พี่ๆเพิ่นเห็นบ่บุ
มันก็พี่ๆมันก็ทั่วๆไป เรามาไทยกันใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยครับ น้ำพริกกะปิ ไข่ทอดอย่างวะ
ไข่เจียวกะเพรา
เออ ไข่เจียวกะเพรา ทอดปลาซาบะครับ หน่อไม้ต้ม ดอกผักกาดลวก เอ้า ดอกผักกาด
บรอกโคลี
โอ้ บ้านนอกเนาะ
โอ้ย
กะหล่ำแม่ บ่าวเหนือครับ อร่อย อร่อย อย่างพี่ไม่ได้กิน ดีใจ
มาจากเชียงราย
ครับ กินยังไงก็อร่อย คะแนนขอให้แม่ส่งให้เนาะ นี่แหละครับ บ่าวเหนือขอให้พี่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือ ขอให้มีความสุขในการดูคลิปบ่าวเหนือนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ